กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนเรนคนเดิมกับเกม Kingdom Hero Mobile ครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตำรานะครับ ก็คือนี่เลย Melee Iron Wall Book นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสุดยอดตำรานะครับสำหรับคนเล่นสายคุมนะฮะที่จำเป็นต้องมีนะครับโอเคให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้ครับว่าอ่าสังเกตตรงนี้เลยครับว่า พลกระบี่หนักเนี่ยโดนตีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ ห้าสิบสี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับโดนตีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของ skill กันนะครับว่าทำอะไรได้ นี่เขาเขียนว่า อัพหนึ่งระดับนะครับลด damage ระยะใกล้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับลด damage ทหารระยะใกล้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทหารประเภทระยะใกล้ครับนี่มันจะเขียนบอกอยู่ว่าใกล้ อันนี้ไกลนะครับอ่า Rank Defense เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วที่เป็นลด damage ทหารระยะไกลนะครับคราวนี้เราจะมารีวิว Melee Iron Wall กันที่เป็นลด damage ทหารระยะใกล้นะครับ Rank Defense เนี่ยเมื่อเราอัพเต็มที่เลเวลสิบเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทหารระยะไกลก็คือลูกน้องระยะไกลเราเนี่ยจะโดนตีเบาลงทุกรูปแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Melee Iron Wall นะครับที่เลเวลสิบเนี่ยทหาร damage ระยะใกล้ของเราเนี่ยลูกประชิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกหมาป่าเสือดาวช้างม้าเหล็ก อ่ากระบี่หนักง้าวทวนอะไรพวกนี้ก็จะโดนเบาลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้เราดูแล้วใช่ไหมครับว่าลูกเนี่ยโดนฟันประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับโอเคผมมาทำการเรียน skill นะครับ ปุ๊บที่เลเวลหนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือห้าสิบเอ็ด เนี่ยครับเหลือห้าสิบเอ็ดแล้วเมื่อกี้โดนห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าถูกไหมตอนนี้เหลือห้าสิบเอ็ดแล้วครับเนี่ยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอ่าผมจะทำการอัพไปอีกนะครับ ปุ๊บ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือสี่สิบเก้าเห็นไหมครับลดลงไปแล้วห้าสิบ สี่เก้า สี่แปด โอเค อ่ะกดต่อครับ เป็นสิบแปดครับ นี่เหลือสี่สิบห้าเห็นไหมฮะถึกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่าผมจะอัพจนกว่าผมจะอัพไม่ได้ครับที่เลเวลแต่ผมอัพได้เลเวลแปดนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะแต้มหมด นี่ครับเหลือยี่สิบเก้า ถึกขึ้นมากๆนะครับสมมติเพื่อนๆโดน damage หนึ่งพัน นะครับเพื่อนๆจะรับ damage แค่สี่ร้อยอ่ะ ลูกน้องนะเฉพาะลูกน้องนะครับตัวเราไม่เกี่ยวนะครับเพื่อนๆตัวเราไม่เกี่ยวนะเฉพาะลูกน้องนะครับอืม นี่ฮะถึกมากครับดูครับ เมื่อกี้ยังโดนห้าสิบอยู่เลยฮะ นี่โดนยี่สิบเก้านะครับคือถ้าอัพเต็มสิบมันก็จะ โดนเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Melee Iron Wall นะครับถ้าใครเล่นลูกน้องยังไงก็ต้องมีนะครับไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะยืนบอสไม่ไหวเพราะว่าบอสใหม่พวกกุยแกซีซีเตียนอุยไทสูจู้เนี่ยถ้าไม่มี skill ประเภท Melee Iron Wall หรือว่า Rank Defense เนี่ยบอกเลยว่ายืนยากมากๆนะครับอืม นี่ฮะโดนเบาลงมากๆนะครับ ถึกขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะลูกน้อง จัดว่าแจ่มเลยนะฮะ อันนี้บอกเลยใครเล่นสายประชิดยังไงก็ต้องมีนะครับ ตอนนี้ผมก็มีครบแล้วนะฮะ ผมได้รีวิวนี่ไปแล้วครับ Area Def ไปแล้วเล่มเขียวเนาะ รีวิว Rank Defense ไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น Melee Iron Wall เล่มสุดท้ายนะครับ ที่ตามหาก็น่าจะครบหมดแล้วเนาะ เหลือแค่ Incarnation Incarnation เนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาแปลงร่าง ปกติเราแปลงร่างจะอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ แต่อันเนี้ยเราจะแปลงร่างเป็นเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงครับ เป็นหนึ่งชั่วโมงใช้ลูกแก้วแปลงร่างตรงนี้ครับ อืม ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเดี๋ยวได้สกิลอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีเนาะ มี Relate Boost นะครับ Body Glow ก็รอ เจ็ดสิบ ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วย ถ้าผิดพลาดตรงไหนผมขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ วันนี้ผมนเรนขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ